รากขมขื่นคือการหันออกจากพระคุณหันไปหาธรรมบัญญัติ ไม่ใช่หลายไม่ใช่อย่างที่หลายคนเข้าใจคือรากขมขื่นคือการไม่ให้อภัย วันนี้เราจะมาดูกันในฮีบรูบทที่ สิบสองข้อสิบห้า ซึ่งผู้เขียนอ้างอิงมาจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบเก้าข้อสิบแปด โอเคฉบับเซปโตเจนก็คือฉบับพระคัมภีร์เดิมที่เขียนโดยใช้ภาษากรีก วันนี้ถ้าพี่น้องดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจความหมายอย่างถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนซึ่งคริสเตียน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจผิด สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเคเราอยู่ในช่วงของ การหัวข้อคือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล ก็คือพระเจ้าวางธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลตั้งแต่แรก เมื่อพระเจ้าทรงวางพันธสัญญาอับราฮัมพระเจ้าได้วางไว้แล้วว่าหลังจากนั้น อีกสี่ร้อยสามสิบปีจะมีธรรมบัญญัติซึ่งเป็นแค่บทเฉพาะกาลรอโอเครอที่จะให้พงพันธุ์ของคนที่รับ พันธสัญญาอับราฮัมเกิดขึ้นซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์และทุกคนที่เชื่อในพระองค์และหลังจากที่ทุกคนเชื่อในพระองค์กลายเป็นพงพันธุ์ธรรมบัญญัติก็หมดบทบาท ไม่ใช่เป็นเพราะความผิดพลาดแต่เป็นเจตนาของพระเจ้าที่วางไว้อย่างนั้นตั้งแต่ต้น เอาล่ะพี่น้องจะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าโอเค พี่น้องดูนะครับในฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบห้าผู้เขียนบอกว่าจงระวังให้ดีเห็นปะจงระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดขาดจากพระคุณของพระเจ้าอันนี้น่าสนใจมาก ถามว่าขาดจากพระคุณของพระเจ้าคืออะไรเมื่อเรามีโอกาสเปรียบเทียบในกาลาเทียบทที่ห้าข้อสี่ โอเคเปาโลบอกว่าถ้าผู้ใดปรารถนาที่จะเป็นคนชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น ในภาษากรีกมันเป็น มันเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องพูดง่ายๆคือไม่เพียงแต่เริ่มต้นเป็นคนชอบธรรมแต่รักษาสถานภาพของการเป็นคนชอบธรรมโดยการทำตามธรรมบัญญัติ เปาโลบอกว่าคนนั้นก็ขาดจากพระคริสต์และหล่นพ้นพระคุณฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับการที่คนหนึ่งจะหล่นพ้นจากพระคุณก็คือการกลับไปที่ทำตามธรรมบัญญัติโอเคเพื่อหวังว่าตัวเองจะรักษาความชอบธรรมพูดง่ายๆคือไม่ได้รับเอาฟรีๆจากพระเจ้าแต่ทำโดยตัวเอง ตรงนั้นบอกเลยว่าอันนั้นทำให้ขาดจากพระคริสต์หล่นพ้นพระคุณ และถ้าขาดจากพระคริสต์หล่นพ้นพระคุณก็คือพินาศครับไม่มีความรอดเพราะว่าสมการของความรอดตามที่เอเฟซัสบทที่สองข้อแปดถึงข้อเก้าบอกคือ ความรอดเท่ากับพระคุณบวกความเชื่อพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีไม่มีพระคุณก็ไม่มีความรอดฉะนั้นให้ระวังโอเคฉะนั้นในตอนนี้บอกว่าเราจะขาดจากพระคุณเมื่อไหร่เราจะขาดจากพระคุณเมื่อเรากลับไปทำตามธรรมบัญญัติเพื่อ โอเคเพื่อจะเป็นคนชอบธรรมพูดง่ายๆคือถึงจุดนั้นเราทำด้วยตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้ว พระคัมภีร์พูดชัดอย่างเช่นโรมบทที่สิบข้อหกบอกว่า ถ้าเป็นตามการกระทำพระคุณก็ไม่เป็นพระคุณอีกต่อไปแล้วกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสองพูดชัดเจนว่า ธรรมบัญญัติไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่อแต่เป็นเรื่องของการประพฤติ ฉะนั้นพี่น้องเข้าใจไหมครับถ้าใครก็ตามโอเคให้ผมบอกถ้าในที่สุดคุณเนี่ยพยายามที่จะทำตามธรรมบัญญัติ โอเคเพื่อจะรักษาความชอบธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณได้ขาดจากพระคุณแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายพี่น้องจะเข้าใจมากขึ้น นะครับต่อไปข้อสองเขาบอกว่าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา ก่อความยุ่งยากให้ และทำให้หลายคนเป็นมลทินพี่น้องเห็นยังสิ่งที่เราจะเป็นต้องดูคือปกติแล้วเวลาคริสเตียนบอกว่าอย่ามีรากขมขื่นรากขมขื่นคริสเตียนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของการไม่ให้อภัยแต่มันจริงเหรอมันจริงหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะดูตรงนั้นผมอยากให้เราดูคือ ผู้เขียนบอกว่าถ้ามีรากขมขื่นเนี่ยมันจะก่อความยุ่งยากแล้วมันจะทำให้หลายคนเป็นมลทินพี่น้องเห็นยังก็คือพูดง่ายๆคือมันจะทำให้เกิดความยุ่งยากและทำให้เป็นมลทินก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความบาปแหละ ก็คือถ้ามีรากขมขื่นก็คือมันก็คือกลับไปมีบาปอ่าถามว่าคืออะไร พี่น้องจะเป็นต้องรู้ว่าผู้เขียนนะอ้างอ้างสิ่งนี้มาจากพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบแปด โอเคเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบแปดซึ่งนี่เป็นฉบับ อ่าเซปโตเจนก็คือเป็นฉบับ พันธสัญญาเดิมที่เขียนด้วยพระคัมภีร์ใหม่ซึ่งพี่น้องดู อย่างที่ผมบอกแล้วคือผู้เขียนพันธสัญญาใหม่สามารถอ้างโอเคธรรมบัญญัติได้ถ้าไม่ได้อ้างมาเป็นแหล่ง อ่าแหล่งของสิทธิอำนาจจงจงอย่าอย่าโอเคอ้างมาเป็นข้อสนับสนุนซึ่งในที่นี้ผู้เขียนฮีบรูก็อ้างเรื่องนี้เป็นข้อสนับสนุนไม่ใช่บอกว่า ธรรมบัญญัติเขียนอย่างนี้ท่าน ท่านจงทำแบบนี้เลยทำนี้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะขัดแย้งในตัวเองแหละเพราะว่าจริงๆแล้ว พระคัมภีร์ฮีบรูเนี่ยเขียนถึงคนยิวครับแล้วคนยิวที่เชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยกำลังถูกกดขี่ข่มเหงแล้วกำลังถูกทดลองว่าจะเลิกเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วกลับไปที่ธรรมบัญญัติกลับไปเชื่อธรรมบัญญัติเหมือนเดิมพี่น้องเข้าใจไหมฉะนั้นถ้าในที่สุด ผู้เขียนเนี่ยอ้างเฉลยธรรมบัญญัติขึ้นมาแล้วบอกว่าเพราะเหตุนี้คุณต้องเชื่อแบบนี้แล้วบอกว่าอย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติมันจะขัดแย้ง ซึ่งจริงๆอย่างที่ผมบอกฟังนะครับ บางคนบอกว่าเออผมไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัติเพื่อจะรักษาความชอบธรรมแต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าให้เราทำให้ผมบอก นั่นก็ผิดอยู่ดีโอเคต่อไม่ต่อให้คุณไม่ได้ปฏิเสธพระคุณแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามที่โรม ตามที่โรมบทที่เจ็ดข้อสี่กับสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อสอง สาม สี่พูดก็คือนั่นเป็นการเล่นชู้และล่วงประเวณีเพราะว่าเมื่อเราฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ยเราได้ตายจากสามีเดิมคือธรรมบัญญัติฟื้นขึ้นมาเพื่อเป็นภรรยาของพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเมื่อเรายังคงกลับไปที่ธรรมบัญญัติไปฟังจงจงอย่าอย่าเพราะว่า อย่างที่ผมบอกตามธรรมเนียมยิวคนเดียวที่มีสิทธิอำนาจในครอบครัวที่จะบอกว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ก็คือสามีครับเมื่อเราฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราตายจากการเคยเป็นภรรยาของธรรมบัญญัติและฟื้นขึ้นมาเป็น อ่าเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์คนเดียวที่เราฟังคือพระเยซูคริสต์แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังกลับไปที่ธรรมบัญญัติไปฟังว่าจงจงอย่าอย่าอะไรทำได้ทำไม่ได้นั่นก็คือการเล่นชู้พี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นให้ผมบอกคืออยากทำให้ตัวเองขาดจากพระคริสต์ซึ่งหมายถึงการพยายามรักษาความชอบธรรมโดยการทำธรรมบัญญัติแต่ถึงแม้คุณไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นแต่คุณกลับไปที่ธรรมบัญญัติไปฟังสิทธิอำนาจจงจงอย่าอย่าคุณก็ล่วงประเวณีและเล่นชู้ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คริสเตียน ไม่เกิดผลและมีปัญหามากมายพี่น้องฟัง ที่เม้นแรกพี่น้องจะเห็นว่าจริงๆแล้วธรรมบัญญัติซึ่งมาจากพระเจ้านั้น โดนอุบายของมารบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์ เพราะว่าจริงๆแล้วธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลเพื่อมีหน้าที่ชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์และเมื่อคนมาถึงพระเยซูคริสต์ก็หมดหน้าที่นั้น โอเคไม่มีหน้าที่ของการเป็นครูหน้าที่ของการบอกว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ไม่มีต่อไปแต่ถ้าคุณยังทำคุณก็กำลังเล่นชู้และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการทำสิ่งนี้ก็คือมารครับพี่น้องไปดูในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสองจะพูดอย่างชัดเจนเลยว่ามารเป็นคนล่อลวงให้เกิดสิ่งนี้ดูต่อไปนะ ดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบแปดเพื่อพี่น้องจะเข้าใจว่าไอ้รากขมขื่นตามที่อ้างมาแปลว่าอะไรดูนะจงระวังให้ดีพี่น้องเห็นยัง ขึ้นเหมือนกันเลยนะจงระวังให้ดีเหมือนกับฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบห้าบอกว่าเกรงว่าจะมีชายหรือหญิงคนใดหรือ ตระกูลใดหรือเผ่าใดอ่ะซึ่งใจของเขาหันจากพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ในวันนี้ไปปฏิบัติบรรดาพระของประชาชาติเหล่านั้น เกรงว่าท่านท่ามกลางท่านจะมีรากขึ้นเกิดเป็นพืชที่เป็นพิษและบอระเพ็ดพี่น้องเห็นยังก็คือในตรงเนี้ยไอ้ที่บอกว่ารากขมขื่นเนี่ยมันคือตรงนี้ครับโอเค รากขมขื่นแล้วถามว่ารากขมขื่นในที่นี้คืออะไรพี่น้องเห็นยัง รากขมขื่นในที่นี้ก็คือการที่หันออกจากพระเจ้า แล้วก็ไปปฏิบัติรูปเคารพนั่นแหละพี่น้องเห็นยังถ้าถ้าใจเนี่ยคือพูดง่ายๆทิ้งพระเจ้าไปหารูปเคารพสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีรากขมขื่นเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเข้าใจป่ะเช่นเดียวกับกับต้นไม้อะรากอะมันคือสิ่งที่ดูดทุกอย่างขึ้นมาถ้ารากดูดสิ่งดีร่างกายก็เต็มไปด้วยสิ่งดีถ้ารากดูดสิ่งที่ไม่ดี โอเคทั้งร่างกายก็เต็มไปด้วยสิ่งไม่ดีฉะนั้นเมื่อเขาบอกว่าระวังที่จะไม่ให้มีรากขมขื่นคือถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาซึ่งพี่น้องเห็นยังตามที่ฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบห้าบอกก็คือว่ามันจะทำให้ก่อความยุ่งยากให้เห็นยังแล้วก็ทำให้หลายคนเป็นมลทินคือพูดง่ายๆคือกลับไปสู่ความบาป ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังจากตรงนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าไอ้ตรงที่รากขมขื่นที่ว่าเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการขาดจากพระคุณนั่นแหละ เพราะว่าถ้าคุณขาดจากพระคุณความหมายก็คือคุณหลุดจากพระเจ้าครับ พี่น้องเข้าใจยังอย่างที่บอกอ่ะก็คือขาดจากพระคริสต์พระคริสต์คือพระเจ้าฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับไปทำตามพระคุณอ่ะหมายถึงกลับไปทำตามธรรมบัญญัติโอเคกลับไปทำตามธรรมบัญญัติเพื่อจะรักษาสถานภาพของการเป็นคนชอบธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณขาดจากพระคุณ และตรงนั้นแหละครับที่รากขมขื่นงอกขึ้นมาเพราะว่าคุณจะดูดสิ่งที่ไม่ดีคุณจะเป็นมลทินคือคุณกลับไปสู่ความบาป แล้วมันนำความยุ่งยากมาให้ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นอย่าไปฟังสิ่งที่คนอื่นตีความมั่วๆว่ารากขมขื่นหมายถึงการไม่ให้อภัยจริงๆไม่เลยครับจริงๆแล้วรากขมขื่นนะทำให้คุณไม่ได้รับการอภัยบาปเนื่องจากคุณออกจากพระเจ้าและในที่นี้ก็คือการทำให้ตัวเองขาดจากพระคุณกลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเคฟังนะครับธรรมบัญญัติมาจากพระเจ้าแต่มีจุดประสงค์ แค่ชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์เป็นบทเฉพาะกาลเมื่อคนมาถึงพระเยซูคริสต์ปุ๊บบทบาทของการเป็นกฎหมายเป็นธรรมบัญญัติจงอย่ามีสิทธิอำนาจหมดไปทันทีถ้าใครกลับไป พยายามรักษาธรรมบัญญัติโอเคคดีเบาสุดเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์คดีแรงกว่านั้นพยายามรักษาธรรมบัญญัติเพื่อทำให้รักษาสถานภาพของการเป็นคนชอบธรรมอันนั้นขาดจากพระคริสต์หล่นพ้นพระคุณพินาศทำให้ตัวเองเป็นมลทินและความบาปทำให้เกิดความยุ่งยากและจริงๆก็คือเลิกเชื่อพระเยซูไปแล้วฉะนั้นอย่าหาทำโอเคพี่น้องที่รักครับ เผยแพร่คลิปนี้ถ้าคลิปนี้เป็นพระพรกดไลค์กดแชร์ ให้กลุ่มเซลล์ของคุณดูให้ศิษยาภิบาลของคุณดู ให้อาจารย์ของคุณดูได้เพราะ เม้นแรกที่ผมจะเขียนไว้มันจะมีบทความที่สั้นๆที่บ่งบอกให้รู้ว่ามารนั้นได้เข้ามาบิดเบือนธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของพระเจ้าเป็นของดีทำให้ผิดวัตถุประสงค์และนำไปสู่การเล่นชู้และท่านหนักกว่านั้นก็คือทำให้ขาดจากพระคุณซึ่งก็คือการขาดจากพระเจ้า ทำให้ตัวเองกลับไปสู่มลทินขาดจากพระคริสต์อย่าหาทำอย่าตกอยู่ภายใต้อุบายมารจงเข้าใจความจริงข้อนี้เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้าย ล่างในกล่องนี่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่าอะไรครับภายในสามปีจนถึงปีสองพันยี่สิบแปดเนี่ยจะครบรอบโปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยสองร้อยปีเราตั้งใจจะแสดงความรัก โอเคแสดงความรักต่อคนไทยประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งผู้เชื่อหนึ่งล้านไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาคริสต์นะผู้เชื่อแท้ คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเสด็จมาในโลกนี้จุดประสงค์คือเพื่อช่วยคนบาปทุกคนให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้น และใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์แบบนี้โอเค บาปทั้งหมดได้รับการยกทั้งหมดมีชีวิตนิรันดร์ตราบใดก็ตามที่เขาเชื่อฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ นี่คือเป้าหมายที่เราตั้งใจ <coughs> มีผู้เชื่อหนึ่งล้านแล้วคุณเป็นหนึ่งในห้าหกแสนเหล่านั้นที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ มีศิษยาภิบาล หนึ่งหมื่น คนมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปด แต่ถ้าเราจะกลับใจใหม่ครับถ้าเราจะโยนการใช้ธรรมบัญญัติที่ผิดผิดทิ้ง โอเคถ้าเราจะเลิกเล่นชู้ ถ้าเราจะเลิกที่จะกลับไปทำตามธรรมบัญญัติในแง่ของการมีสิทธิอำนาจเพราะโดนมารหลอก ผมบอกเลยไม่จำเป็นต้องสามปีเราสามารถที่จะเกิดการอัศจรรย์และหมายสำคัญเกิดการทวีคูณทันทีเพราะสิ่งที่ สิ่งที่มีฤทธิ์เดชจริงๆคือข่าวประเสริฐแต่ข่าวประเสริฐที่ผสมธรรมบัญญัติ มันเป็นข่าวประเสริฐอื่นเป็นข่าวประเสริฐเทียมเท็จไม่มีฤทธิ์เดชและอย่างที่ผมบอกพี่น้องจะเป็นต้องรู้ว่าจริงๆแล้วพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐชื่อสั้นๆก็คือพระคุณครับ ฉะนั้นมารมันจะโจมตีและมันจะบิดเบือนเรื่องพระคุณมากที่สุดโดยการใช้สิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้วคือธรรมบัญญัติบิดนิดนึงให้ผิดวัตถุประสงค์เช่นพระเจ้าบอกว่าเออใช่เราไม่สามารถเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อแต่พระเจ้าต้องการให้เรารักษาธรรมบัญญัติหลังจากที่เราเชื่อนั่นเป็นอุบายมาร พี่น้องที่รักครับสิ่งที่ทำให้เปาโลต้องด่าเปโตรต่อหน้าที่สาธารณะในกาลาเทียบทที่สอง ก็เพราะว่าโอเคความจริงของข่าวประเสริฐที่เปาโลสอนไม่ใช่แค่ว่าเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อโดยไม่ต้อง กลับไปที่ธรรมบัญญัติแต่เมื่อเชื่อแล้วก็ต้องไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติถ้าใครกลับไปที่ธรรมบัญญัติโดยความเป็นจริงก็คือ คุณไม่ได้รักษาความจริงของข่าวประเสริฐและโดยความเป็นจริงนั่นคือข่าวประเสริฐอื่นที่เปาโลว่าตามที่กาลาเทียบทที่หนึ่งบอกว่าขอให้ถูกสาปแช่ง โอเคฉะนั้นจงหลุดออกจากอุบายมารแล้วก็ฟังสิ่งที่ผมบอกรวมทั้งในคลิปที่อยู่ในอันแรกอ่ะในเม้นแรกมันจะมีสองคลิปโอเค ที่บอกให้รู้ไว้ว่าการกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆคือการเล่นชู้ โอเคพี่น้องที่รักครับ ให้เราช่วยกันเผยแพร่ความจริงข้อนี้เป็นเพื่อนร่วมงานกันให้เรามาหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่สี่หนึ่งข้างขวาขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งโอนเข้ามาให้ผมบาทหนึ่งรวมทั้งอาจจะเป็นเนี่ยพร้อมเพย์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองอธิษฐานเพื่อผมหนึ่งนาทีที่จะมีความเข้าใจในการสอนมีความชัดเจน โอเคเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็ <coughs> กดไลค์กดแชร์ เมื่อคุณโอนมาส่งสลิปมาในช่องที่ Facebook เพื่อช่วยกันเปิดการมองเห็นทำให้อัลกอริทึมชอบโอเคแล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยโอเคให้พี่น้องกลับมาติดที่พระคำของพระเจ้า ก็คือตั้งใจฟังพระคำของพระเจ้าแล้วก็เห็นใครกดไลค์กดแชร์ให้กดไลค์กดแชร์ กดโอเคกดไลค์กดใส่สติกเกอร์ให้เขาแล้วก็เมื่อคุณได้เรียนรู้สิ่งใดจำไว้ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้มีไว้แค่เป็นความรู้แต่ไว้ เพื่อทำตามให้คุณตั้งใจเขียนว่าเนื่องจากสิ่งที่คุณเรียนรู้คุณตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็โอเคเมื่อคุณฟังสิ่งนี้หกโมงครึ่งเพลงนมัสการออกแล้ว อันนี้ออก volume สามค่อยๆทีละเพลงแต่ผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์เป็น volume สองเต็มสิบเพลงพี่น้องสามารถเปิดฟังยาวนมัสการพระเจ้าพักผ่อน ดีสำหรับเปิดระหว่างวันเวลาที่เฝ้าเดี่ยวเตรียมโอเคสำหรับการพักผ่อนแต่ volume ใหม่ที่กำลังจะทำจะเอาไว้สำหรับเตรียมนอนเตรียมจิตใจพักผ่อนในพระเจ้าจะเป็นสไตล์แบบเพลงกล่อมนมัสการโอเคฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมนะถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งเอาละให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ เราตายเราถูกฝังแล้วเราฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์พระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเรา โอเคผมป่าประกาศถึงสิ่งดีที่เกิดขึ้นจากมหาสนิทท่ามกลางเรา พระโลหิตชำระเรา เรามีชัยชนะเหนือซาตานเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานในนามพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องที่รัก ทุกวันรับมหาสนิท ฟังพระคำของพระเจ้าดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ดูด้วยกันในครอบครัวอธิษฐานเพื่อผม โอเคแล้วก็กระจายคำสอนเหล่านี้ผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีมาถึงพี่น้องการปลดหนี้หมายสำคัญผมป่าวประกาศว่าเดี๋ยวพี่น้องเขียนลงไปนะมีบางคนที่คุณอ่า มีปัญหาประมาณ สองสาม วัน เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร เออนั่นแหละโอเคที่ที่ปัญหาที่กระเพาะ ในนามพระเยซูคุณหายในนามพระเยซูคริสต์โอเคผมหาผมป่าวประกาศว่าคุณหายในนามพระเยซูคริสต์เป็นปกติเมื่อคุณพบว่าคุณหายเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปพี่น้องที่รักครับทุกวันมาฟังโอเคหกโมงครึ่งนมัสการหนึ่งทุ่ม ฟังพระคำของพระเจ้าและจำเริญขึ้นแบ่งปันกระจายต่อไปผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีมาถึงพี่น้องให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าล่มพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้อาเมน